สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ งานเคลือบสีมะเกลือ ใส่ชุด CZ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิลนะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่นะครับ เสื้อ 25 มิลลำ 16 มิล พร้อมแกะลายหน้าหลังนะครับ ครอบไกอลู ครอบแม็กสีเงิน อันนี้ก็เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ ทรง CZ อเมริกัน ไม้แอดลายสวยๆเลยครับ โอเคครับ สนใจก็สอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะนะครับ ทรงกำคอทรงมือสอดนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับ ราคาไม่แพงครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยครับ ถ้าถูกใจ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด รับชม วิดีโอส่งงานถัดไปนะครับ
Niggas in my grill tryna phase me.